กราบเรียนมาสโตที่เคารพรักคุณทุกท่านนะตอนนี้เวลามา 19:45 นาทีวันที่ 21 เดือนเมษายน 2566 และวันพรุ่งนี้วันที่ 22 วันเสาร์เป็นวันเงินเดือนออกแล้วใช่ปะหรือว่าเงินเดือนออกไปเยอะเอาไงซื้อชีวิตพ่อชีวิตแม่พวกมึงได้อ่ะเหี้ยเอ้ย
ทำไม
กูไปจีบสาวมาเนี่ยกูเอามะม่วงมาให้เขาอ่ะแต่เขาไม่เอาอ่ะ
ใครวะ
อ้าว ไม่เอามะม่วงเหรอไม่เอากู ที่มาสโตที่นี่ก็มีผีนะครับให้คุณเกิร์รีวิวผีหน่อยแล้วคุณเกิร์เขาไม่รีวิวไม่สามารถที่จะรีวิวได้นะเพราะว่าคุณเกิร์เขามีเมียน้อยนะแม่ไม่ใช่ครับ มีเมียเยอะเฮ้ไม่ใช่ครับมีเมียหลวงเฮ้ถูกแล้วนะครับ
กูเหี้ยอะไรวะ
เกิร์สอนการมีเมียน้อย <laughs> โอเคไอ้เหี้ยก็วันนี้เราก็อยู่ณที่มาสโตดีวีดีแห่งประเทศไทยและเมืองสกลนครและพระเจ้าตากสินที่กรุงศรีอโยธยานะครับโอเคนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็พูดเลยว่าให้คนเข้าใจว่าวันนี้ที่ผมพูดไปมันผมก็ไม่มีใครแล้วผมวันนี้ผมเป็นคนจังไรอ่ะอันนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับแต่ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรผมก็ให้คนรีวิวไปตามอุปทานอุปสงค์หมดแล้วอันนี้ก็เห็นสาวไหมครับสาวสวยมากนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะยุ่งกับเขาได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนคดีข้อหาก่อการร้ายนะครับและข้อหาก่อกบฏที่นี่เราก็จะโดน
ทั้งหมดเลยเหรอวะ
อัดเป็น เม็ดข้าวโพดเราก็จะไปปลูกที่เมืองนะครับเมืองกรุงศรีอยุธยานะครับเฮ้ยไปมั่วซะแล้ว คลิปนี้ก็จะลงวันนี้นะครับถ้าเกิดใครติดตามผมก็ดูนะครับว่าผมจะลงคลิปวันนี้นะครับอะไรให้ทุกคน
เขารู้เรื่องเหรอวะว่ารู้คนไหนอ่ะ
<laughs> คลิปนี้อีกประมาณเราบวชอะ <laughs> อย่าลืมมางานบวชผมนะครับวันที่ ผมไม่รู้จะเข้าอะไรว่าคลิปนี้ก็ฝากไปถึงรายการ Joker Family นะครับที่ติดต่อมาหาเราเราก็จะเข้าไป cover รายการครับเพื่อไปดึงรายการครับดึงเรตติ้งให้สักหน่อยนะใช่ไหมเกอถ้าเห็นว่าช่วงนี้ Joker Family ก็ว่า ยอดวิว drop อะไรเงี้ย drop ติดดินอะไรเงี้ยนะครับผมต้องดึงขึ้นมาจากดินนะครับเพราะว่ายอดวิวเขาแบบว่าเกาะขี้ดินอยู่ไงฮะผมต้องดึงเขาขึ้นมาให้มันสูงเกาะขี้ดินหน่อยแล้วผมไปก็คือถ้าผมไปคนเดียวใช่ไหมก็คือดึงจากที่มันเกาะดินใช่ไหมมาเป็นขึ้นมาเป็นยอดหญ้าแล้วฮะถ้าเกิดผมไปไกลก็สองคนนะโอ้โหดึงเป็นดาวนะครับโอ้โห ขอบคุณ คุณเกิดนะครับที่ไอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเกิดไอนะครับเขาจะไปได้ไปหาหมอแล้วหมอเป็นอะไรครับหมอเป็นแฟนแขนเป็นหมอโอเคนะครับ <laughs> ที่ผมพูดมาผมก็มีหลักการเยอะนะครับแต่ว่าผมก็ไม่สามารถที่จะ ใช้หลักการเยอะ แต่ตอนนี้เราเจอรถมหาบลัยทรานส์ฟอร์เมอร์แห่งประเทศไทยนะครับ <laughs> อย่าไปยุ่งเลยนะถ้าเกิดยุ่งปุ๊บประกอบร่างตกใจผมจะมารีวิวทรงผมเนี่ยไม่ต้องตกใจว่าผมมันหายไปไหนอ่ะคือวันนั้นนะผมไปลบใช่ไหมล่ะผมอะเห็นไอ้เกิร์มันตกในถังถ้วยไหมผมก็เฮ้ยมันตกแล้วเนี่ยผมก็เอาละ ไม่ได้การละผมจะทำยังไง ผมก็คือใจสู้ใช่ไหมล่ะผมมาเต้น
เมาอะเนี่ย
ก่อนเลยเต้นเต้นสามสี่ท่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต้นแล้วกระโดดไปต้มไอ้ใบพัดอะไอ้พัดหรอคนปัดหัวผมอะให้ส่งผมไปอย่างนี้เลยครับก็ไม่ต้องตกใจว่าผมอะเป็นอะไรขนาดนี้นะครับหมายถึงว่าสติ
เอ้าคันดึกไงพี่อ่ะ
ใช่ อ้าวพี่กัดดึกใช่ไหมเนี่ยโอเค
เอ้า ว่าทำไมไม่ไปไหน
เออโอ้โหตอนนี้เราเจอ ไอ้วะ Transformer ที่มันชื่ออะไรวะไอ้เกิร์ลนี่มันชื่ออะไรวะ ออฟ
ดี
ฮะ บับเบิลบี ซีดี
กลับอะไรวะ
ซีดีอะไร ซีดีอะไร
ออติมัสพราม
บับเบิลบีออปติมัสพามฉายณวันที่ 23 เมษายน 2527 ณ เมเจอร์เซเว่นแอนด์ดีวีดีและเซเว่นไทม์บิ๊กซีโลตัสท็อปแลนด์
อะไร
เซ็นทรัลพลาซ่ายาพาราเซติมันนะครับหรือเราก็ไป search หาดูนะครับว่ามันขึ้นในเว็บนะครับโอเคนะครับเย้กันไลค์กัน subscribe ไหนไหนในกันไหนผมกำลังจะเข้าไปสแกนนิ้วแล้วว่าผมมั่นใจจริงๆอย่า เย้กันไลค์หน่อยครับลุง ตัด